สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เรา จอดอยู่ถนนข้างสนามบินอู่ตะเภานะคะ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศยามเย็นในสนามกอล์ฟนะคะ หรือในอีเทิร์นสตาร์ค่ะว่าบรรยากาศภายในพื้นที่ในอีเทิร์นสตาร์เนี่ยยามเย็น มันเป็นอย่างไร มันดีแค่ไหน สภาพแวดล้อม มันเหมาะสำหรับทำอะไรบ้างนะคะ เราจะพาไปดูกันค่ะ พร้อมกันนั้นเราก็จะพาไปชมที่ดิน 454 ตารางวานะคะ ซึ่งเป็นที่ดินเปล่าค่ะ ด้านหลังติดน้ำแล้วก็ด้านข้างก็ติดลำรางสาธารณะที่เป็นน้ำเหมือนกันค่ะ จะไปดูกันค่ะว่าราคาที่ดินเปล่าในสนามกอล์ฟอะค่ะว่าทำไมมันถึงมีราคาสูงพอๆกับที่ดินอยู่ด้านนอกนะคะ ไปดูกันนะคะ พร้อมทั้งนี้เราก็จะคุยกันไปด้วยว่าค่ะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันมีผลต่อราคาที่ดินแบบไหนบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ถนนข้างสนามบินนะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น ที่เห็นเป็นกำแพงฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นกำแพงของพื้นที่สนามบินอุตภเปานะคะ ส่วนที่เป็นรถตู้กำลังออกมาตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นทางเข้าสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปด้านในค่ะ เราไปดูบรรยากาศกันนะคะสำหรับท่านไหนที่อาจจะยังไม่เคยเข้าฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าต้องบอกไปก่อนนะคะว่าสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์หรืออีเทิร์นสตาร์เนี่ยค่ะเข้าได้สองฝั่งนะคะ ฝั่งทางถนนพลาก็เข้าได้แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ ถ้าเราตรงไปด้านหน้าก็คือจะไปสิ้นสุดที่หาดพลานะคะ ตรงนี้เราก็มาจากถนนสุขุมวิทมาเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวตรงทางขึ้นทางด่วนที่ไปกรุงเทพอะค่ะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายอีเทิร์นสตาร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นอีเทิร์นสตาร์คันทรีคลับแอนด์รีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะ จะเห็นว่ากว้างขวางมาก จริงๆก็จะมีรปภ.มาช่วยโบกรถให้เรานะคะ แต่ว่าอันนี้ประตูก็เปิดเนี่ยค่ะ มีเห็นไหมคะ มีรปภ.ดูแล มีรปภ.มาแสดงความ สวัสดีเราตั้งแต่ทางเข้า แล้วก็ตรงเห็นทางเข้าไหมคะสองฝั่งแยกกันนะคะ เข้ากับออกเนี่ยคือแยกกัน แล้วก็มีถนนตรงกลางให้มีเกาะกลางถนนให้อีกนะคะ ดูจากพื้นที่ด้านในกว้างขวางไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นหมู่บ้านวินเทจ3นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของภายในอีเทิร์นสตาร์เองนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ซึ่ง ราคาหมู่บ้านจัดสรรในนี้ก็เฉลี่ยก็ประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ 3 ล้านไปปลายๆนะคะ แล้วก็ไปจนถึง 10 กว่าล้านเลยก็ว่าได้นะคะ นี่คือพื้นที่ภายในนะคะ เห็นไหมคะเราถ้าเกิดเรามีบ้านอยู่ในนี้เราจะรู้สึกยังไงเอ่ย เนี่ยค่ะ พื้นที่ภายในนี่คือเป็นส่วนกลางเนาะเป็นถนนที่อยู่ภายในสนามกอล์ฟเองค่ะ อันนี้เราเข้ามาในช่วงเย็นที่แบบเมื่อสักครู่นี้มีฝนตกนะคะ ก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ความเขียวชอุ่มของต้นไม้บริเวณนี้ค่ะ ก็ให้ความร่มรื่นให้บรรยากาศที่ดีมากนะคะ อันนี้เรายังไม่ถึงตรงส่วนที่เป็นสนามกอล์ฟเลยนะคะ เรายังอยู่ถนนด้านหน้าอยู่เลยนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศเรื่อยๆ นี่แหละค่ะคือทำให้ ที่ดินในบริเวณนี้จริงๆก็เป็นที่ต้องการเหมือนกันนะคะสำหรับท่านที่มีกำลังเนาะเพราะว่าราคาเริ่มต้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทต่อตารางวา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปด้านขวานะคะ พาทุกคนวนรอบไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะวนมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าพาทุกคนวนไปก่อน วนด้านนี้ไปก่อนก็จะเห็นว่าด้านซ้ายนะคะ เป็นพื้นที่ที่ทางสนามกอล์ฟอะค่ะ จัดสรรเอาไว้เป็นที่ดินเปล่าสำหรับลูกค้าที่สนใจจะซื้อที่ดินแล้วสร้างบ้านตามแบบฉบับของตัวเองคือออกแบบได้เองอะค่ะ ส่วนด้านขวาก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่จะเป็นบ้านที่แบบ ออกซื้อสร้างสำเร็จสำหรับลูกค้าที่แบบพร้อมจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนแยกส่วนกันชัดเจน ส่วนตรงนี้ป้อมยามตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ถนนภายในสนามกอล์ฟเนี่ยค่ะ เชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกนะคะ ซึ่งทุกๆ ถนนทุกเส้นทางที่เชื่อมต่อภายในอะค่ะเขาก็จะทำป้อมเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้แบบรปภ.ได้มีโอกาสได้ดูแลคนไหนที่จะเข้ามาในพื้นที่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นเห็นไหมคะ ก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกายแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พื้นที่เยอะแล้วก็ถนนกว้างนะคะ ก็ช่วงเย็นก็จะเป็นบรรยากาศที่ดูแบบ เป็นกันเองนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะดูทุกคนสามารถที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยประหนึ่งว่าเป็นสวนสาธารณะเลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งเดินมีทั้งวิ่งแล้วก็บางส่วนก็จะมีเป็นปั่นจักรยานเนาะแต่ตอนนี้เราก็เห็นเป็นส่วนใหญ่จะเดินจะวิ่งมากกว่านะคะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศภายในเองสนามกอล์ฟนะคะ จะเห็นว่าถ้าเราอยู่พื้นที่ภายนอกอ่ะบางทีเราแทบไม่เห็นถนนกว้างแบบนี้เลย หรืออาจจะมีถนนกว้างแต่เราจะไม่เห็นผู้คนที่แบบวิ่งออกกำลังกายตรงไหล่ถนนเนาะเพราะว่าถนนด้านนอกที่กว้างๆส่วนใหญ่รถก็จะขับเร็วใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือด้วยความที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัย แล้วก็มีการจำกัดความเร็วด้วย ก็เลยทำให้ ช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะมีคนออกมาออกกำลังกายแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะแปลงซ้ายมือที่เห็นติดป้ายอยู่ก็ประมาณตารางวาละ 28,000 นะคะ 28,000 บาทต่อตารางวานะคะท่านไหนที่แบบว่ากำลังมองหาที่ดินที่เป็น สภาพแวดล้อมดีๆอะค่ะในสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์บ้านฉางค่ะก็จะเป็นอีกทำเลหนึ่งที่แนะนำนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะเราให้ดูบรรยากาศโดยรอบเลยเนี่ยเราขับรถอยู่ในพื้นที่สนามกอล์ฟนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศไปด้วยกัน โอเค เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาขับไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะฝั่งขวานี่ก็จะเป็นบางส่วนเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรบางส่วนก็จะเป็น บ้านที่แบบว่าซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็ก่อสร้างเองค่ะแต่ส่วนใหญ่นะคะแม้ว่าเราจะเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นบ้านที่สร้างเองตามแบบของเราเองอะค่ะ ค่าใช้จ่ายในนี้ก็จะมีค่าส่วนกลางทั้งหมดเลยนะคะก็จะแบ่งเป็นค่าส่วนกลางของที่ดินเปล่าแล้วก็ค่าส่วนกลางของที่ดินพร้อมบ้านพักอาศัยประมาณนี้ค่ะก็จะแยกกันนะคะจะไม่ได้รวมกันคือหมายความว่าราคาต่างกันค่ะราคาค่าส่วนกลางจะต่างกันแต่คิดเป็นรายเดือนรายปีประมาณนี้ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งของพื้นที่สนามกอล์ฟนะคะซึ่งตรงประตูฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นคีย์การ์ดนะคะเพราะว่าฝั่งนี้จะมีเป็นบ้านจัดสรรเนาะเนี่ยค่ะเป็นเวเลนาเป็นหมู่บ้านเวเลนาซึ่งตรงนี้ก็ ท่านไหนที่เข้าฝั่งนี้ก็จะต้องมีคีย์การ์ดนะคะจะไม่ได้มีรปภ.เปิดเราคอยเปิดปิดประตูนะคะ เดี๋ยวเราจะวนกลับนะคะเพื่อให้ทุกคนได้แบบว่า เห็นบรรยากาศอีกฝั่งนึงนะคะเดี๋ยวเราจะวนกลับก่อนเนาะเพราะเราไม่ได้มีคีย์การ์ดออกฝั่งนี้นะคะทุกคนต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนค่ะว่าความปลอดภัยของในนี้เป็นอย่างไรนะคะ จริงๆความปลอดภัยก็ ระดับหนึ่งนะคะเพราะว่า คือเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่เป็นระยะระยะเนาะแล้วก็โดยส่วนใหญ่ผู้คนที่เข้ามาในนี้ก็คือส่วนใหญ่จะมาพักอาศัยแล้วก็อาจจะมาใช้บริการสนามกอล์ฟบ้างหรือมาใช้บริการที่เป็นฟิตเนสบ้างประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นคนนอกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนอยู่อาศัยก็นั่นแหละค่ะเข้ามาที่บ้านเลยก็จะมี คีย์การ์ดมีอะไรเรียบร้อยนะคะนี่คือเป็นประตูอีกด้านนึงนะคะก็เข้าทางถนนข้างสนามบินเหมือนกันแต่ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นคีย์การ์ดแบบนี้รปภ.จะไม่ต้องดูแลนะคะ ดังนั้นคนไหนจะเข้าจะออกก็ต้องมีการ์ด คอยสแกนนะคะแต่บังเอิญเราไม่ได้มีการ์ดเราขออนุญาตวนออกวนกลับไปที่เดิมนะคะทุกคน พาทุกคนมาดูเท่านั้นเองค่ะว่า ถนนหนทางในการเข้าออกอะค่ะ มันกว้างขวางโอโถงมากมายนะคะ มันก็เลยทำให้ส่งผลต่อความรู้สึกของคนที่อยู่อาศัยในนี้นะคะว่าอย่างน้อยๆก็จะมีความเป็น มีความเป็นส่วนตัวส่วนหนึ่งแล้วก็มีความสะดวกสบายส่วนหนึ่งเห็นไหมคะถนนกว้างมีท่อระบายน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็บรรยากาศโดยรอบมีการดูแลอย่างดีมีการดูแลรักษาความสะอาดมีการดูแลรักษาต้นไม้ต่างๆนะคะไม่ให้รกรุงรังนะคะ แล้วก็พาไปดูเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ก็คือถือว่ายังอยู่ในบริเวณสนามกอล์ฟอยู่เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่แบบว่าดู ดูภาพโดยรวมในพิกัด GPS หรือดูใน Google Map นะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะ มีผังที่แบบว่าดูสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าในพื้นที่ในนี้ค่ะ สามารถเข้าออกได้ทั้งฝั่งถนนพลา แล้วก็ฝั่งถนนข้างสนามบินนะคะ นี่เป็นถนนในโครงการนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันกว้างมาก ถนนในซอยบ้านฉางโดยส่วนใหญ่ที่เป็นสาธารณะที่ขึ้นตรงต่อเทศบาลยังไม่กว้างเท่านี้เลยถูกไหมคะนี่แหละค่ะคือความน่าอยู่ของพื้นที่ภายในสนามกอล์ฟนะคะ จริงๆก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในฝันของหลายๆคนเลยนะคะ ว่าสักครั้งหนึ่งก็อยากจะมีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟเนาะแต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็ลองดูค่ะว่า เราต้อง มีความหวังใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะให้ดูพื้นที่ว่ามันมีความน่าอยู่เพียงใดนะคะ จริงๆชอบขับเข้ามาในนี้ค่ะเพราะบางทีแล้วขับเข้ามาแล้วมันมีความสบายตาสบายใจด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ถนนกว้างเนาะ โอเคเราพาไปด้านนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปอ้อมดูก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดิน 454 ตารางวานะคะ ที่เราขายอยู่ที่แบบตารางวาละประมาณ 20,000 เนาะแต่พาไปดูรอบๆก่อนค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นพื้นที่ภายในสนามกอล์ฟทุกคนเห็นบ้านแต่ละหลังไหมคะก็จะมีหนึ่งมีพื้นที่ที่เยอะสองก็คือมีการออกแบบตามสไตล์ของแต่ละท่านที่แบบชอบเลยนะคะ อันนี้ถือว่าเขาซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็สร้างบ้านเองนะคะแต่ว่าแม้ว่าทุกท่านแม้ว่าในนี้เขาจะสร้างบ้านเองนะคะแต่ก็จะมีกฎระเบียบของภายในสนามกอล์ฟที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันนะคะเช่นการทิ้งขยะเช่นการดูแลความสะอาดแล้วก็ค่าส่วนกลางนะคะที่ต้องเสียทุกเดือนทุกๆปีประมาณนี้นะคะ ยังมีพื้นที่ว่างให้จับจองอีกเยอะเหมือนกันนะคะในนี้ค่ะถ้าท่านไหนแบบว่าสนใจที่ดินขนาดเท่าไหร่ค่ะ ขับเข้ามาในสนามกอล์ฟแล้วก็วนดูตามถนนต่างๆได้เลยนะคะบางแปลงก็จะมีป้ายปักอยู่นะคะป้ายขายที่ดินแบบนี้ค่ะหรือบางแปลงก็จะมีเอเจนต์ช่วยขายอย่างแปลงที่เรากำลังจะพาทุกคนไปค่ะก็454 ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 9,200,000 บาทค่ะตกเฉลี่ยประมาณ ตารางวาละ 20,000 กว่าบาทค่ะซึ่งราคาเฉลี่ยในนี้นะคะโดยส่วนใหญ่จะประมาณ 25,000 ขึ้นไปนะคะแต่แปลงนี้ราคาถูกเพราะว่า อยากจะขายไวๆนะคะก็เลยตั้งราคาที่ถูกกว่าเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูทำเลก่อนนะว่าชอบทำเลหรือไม่ค่ะ นี่ก็เป็นถนนในสนามกอล์ฟเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีทางเชื่อมออกไปยังโรงเรียนสองภาษาได้ด้วยค่ะดังนั้นท่านไหนที่มีบุตรหลานเรียนที่โรงเรียนสองภาษานะคะเส้นทางฝั่งนี้เนี่ยค่ะทางขวาเดี๋ยวจะมีป้อมยามอยู่ขวามือนะคะจะเป็นทางออกที่จะไปโรงเรียนสองภาษาค่ะซึ่งจากตรงนี้ไปโรงเรียนสองภาษาก็ประมาณไม่เกิน500 เมตรค่ะก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะเรียกว่าสะดวกมากเนี่ยค่ะรปภ.ป้อมยามตรงนี้ค่ะก็จะเป็นป้อมยามที่เชื่อมไปยังถนนเทศบาลนะคะแล้วก็ตรงไปยังโรงเรียนสองภาษานะคะ ส่วนตึกสูงๆที่เห็นด้านหน้าตรงนั้นนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์ service apartment ของสนามกอล์ฟนะคะ ที่ให้เช่ารายเดือนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีบางส่วนที่เขาให้เช่ารายวันนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของสนามกอล์ฟที่ดูแลทั้งหมดเนาะ นี่ก็จะเป็นถนนภายใน เดี๋ยวเราจะพาอ้อมไปดูส่วนที่เป็นฟิตเนสนะคะ ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นส่วนกลางของภายในสนามกอล์ฟเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่ เป็นสภาพแวดล้อมของที่พักอาศัยจริง ๆนะคะ ที่อยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัวจริง ๆ บรรยากาศภายในก็เนี่ยค่ะร่มรื่นน่าอยู่มากนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหลังฝนตกช่วงเย็นเนาะจริงๆถ้าฝนไม่ตกก่อนหน้านี้แล้วแบบ ฟ้าสว่างกว่านี้นะคะ เราจะเห็นผู้คนออกมาวิ่งออกมาเดินมากกว่านี้นะคะ บางท่านก็จะมาปั่นจักรยานเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าตรงไปตามรถกระบะค่ะ ก็จะไปออกที่ประตูด้านหน้าถนนพลานะคะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวไปด้านซ้ายนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นส่วนที่เป็น sport club นะคะนี่ เนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนถนนหลักนะคะ ที่จะตรงไปที่ sport club ค่ะ ส่วนที่จะเข้า sport club ส่วนที่เข้าในสนามกอล์ฟสนามไดฟ์กอล์ฟอะค่ะ จริงๆ สนามไดฟ์กอล์ฟของเขานะคะ ช่วงที่เป็นหน้า high season ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพฤศจิกาธันวามกราพวกนี้ค่ะ จะมีชาวต่างชาติเยอะเลยค่ะ เข้ามาใช้บริการนะคะ เพราะว่าที่นี่มีที่พักให้ด้วย มีทั้งบ้านให้เช่าแล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแบบนี้ค่ะ นะคะ พาไปดู เห็นไหมคะนี่คือบรรยากาศภายในนะคะ กว้างขวาง กว้างขวางมาก ดูสบายตานะ ดูขับรถแบบสบายๆเลยค่ะ ลองนึกดูว่าถ้าเรามีบ้านในนี้ค่ะ เราความรู้สึกเราจะเป็นยังไงนะคะ นี่ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสนามกอล์ฟแล้วนะคะ สนามไดฟ์กอล์ฟอะค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผู้คนนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งหยุดไปเนาะ จะเป็นด้านซ้ายที่เป็นสนามไดฟ์กอล์ฟแล้วก็ส่วนที่เป็น sport club นะคะ ก็จะมีเป็นฟิตเนส เป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ นะคะ เข้าตรงนี้แล้วก็มีร้านอาหารเกาหลีด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เป็นหมู่บ้าน เฮมอะไรนะ Hamlet Inn Country Home ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีสนามเทนนิส มีสนามบาสแบบนี้ค่ะ ก็เยอะเลยค่ะ ส่วนที่เป็นกีฬานะคะ ท่านไหนแบบชอบ สไตล์แบบนี้นะคะ ก็ลองเข้ามาดูในนี้ หรือว่าถ้าสนใจที่ดิน 454 ตารางวาของเรานะคะ เดี๋ยวราคา9ล้าน2แสนบาทก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศของ ถนนภายในนะคะ มีผู้คนออกมาออกกำลังกายเยอะเลยค่ะ เราไม่เหงาค่ะ ดูดีค่ะ มีแบบ เพื่อนบ้านออกมาเดินออกมาวิ่งกันเยอะเลยเนาะ ดูคึกคักน่าดูนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น่ารักมากมีน้องๆมาปั่นจักรยานนะคะ โอเค ก็ไปดูรอบๆกันนะคะ ตรงในนี้นะคะก็จะมีบางส่วนที่เป็น ลำรางสาธารณะที่เป็นคลองน้ำไหลนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น แหล่งเก็บน้ำเอาไว้ที่เป็นให้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติด้วยนะคะ พื้นที่บางส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เขาก็จะปล่อยเอาไว้ ให้มีต้นไม้ให้มีความเขียวชอุ่มในพื้นที่นะคะ อย่างน้อยๆก็สร้างบรรยากาศที่น่าอยู่สร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นที่อยู่อาศัยจริงๆค่ะ ถามว่าทำไมราคาในนี้ถึงสูงกว่าด้านนอกค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือ เขาสร้างสภาพแวดล้อมให้เป็นสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยจริงๆนะคะ คนที่อยู่ในนี้ก็คือเป็นคนที่แบบ อารมณ์แบบอยู่บ้าน มีความเป็นส่วนตัว มีความสงบร่มเย็นร่มรื่นนะคะ ก็เลยทำให้แบบพื้นที่ในนี้ค่ะ มีราคาที่แบบตารางวาละ 20,000 ขึ้นไปเลยนะคะสำหรับ ที่เปล่าๆนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราซื้อที่ดินเปล่าแล้วเราจะปล่อยรกร้างนะคะ เขาก็จะมีแบบ มีคนมาช่วยดูแลหมายถึงว่าดูแลรอบๆนะคะว่าให้เรา ไม่ได้ปล่อยพื้นที่ให้รกนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวซอยข้างหน้าก็จะเป็นซอยเข้าที่ดิน 454 ตารางวานะคะ เดี๋ยวทุกคนพาทุกคนไปดูบรรยากาศค่ะว่ามันดีแค่ไหน จริงๆบ้านบางหลังนะคะ ก็เนื้อที่เป็นไร่เลยเนาะก็มีมูลค่ามากกว่า10 กว่าล้านเลยละค่ะ แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่เจ้าของบ้านจะออกแบบเนาะแต่ว่าพื้นที่ถ้าเป็นที่ดินเปล่าอะค่ะ ก็ไม่ต่ำกว่าตารางวาละ 24,000 25,000 ขึ้นไปนะคะ แต่แปลงที่เราขายอยู่เนี่ย ราคาถูกสุดแล้วล่ะค่ะตารางวาละ 20,000 นิดๆนะคะ เพราะว่า 454 ตารางวาราคาอยู่ที่ 9,200,000 บาทค่ะ เป็นที่ดินเปล่า แล้วก็ที่สำคัญคือด้านข้างเนี่ยเป็นคลองน้ำนะคะ เป็นคลองน้ำสาธารณะ ด้านหลังก็เป็นแหล่งน้ำด้วยค่ะ ก็จะมีความพิเศษมากกว่าแปลงอื่นๆนะคะ แต่ราคาถูกกว่าแปลงอื่น จริงๆถนนกว้างแบบนี้ค่ะ นอกจากถนนพลานอกจากถนนพยูน แล้วเนี่ยก็จะมีถนนในสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์นี่แหละค่ะที่กว้างขนาดนี้นะคะ แต่ว่า ดีกว่าตรงที่ ที่เนี่ยในพื้นที่เขาจำกัดความเร็วนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นที่พักอาศัยเนาะรถก็จะไม่ได้เสียงดัง แล้วก็ไม่ได้มีความเร็วมากนักนะคะ บางช่วงก็จะมีรปภ.นะคะมาขับจักรยานดูไปเรื่อยๆค่ะว่ามีใครจอดรถขวางการจราจรไหมมีใครทิ้งขยะเรี่ยราดหรือเปล่าแบบนี้ค่ะนี่ก็ถือเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่น่าอยู่ในนี้นะคะเพราะว่ามีกฎระเบียบแล้วก็มีคนช่วยดูแลพื้นที่ให้ยังดูสบายตาให้ดูสะอาดอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้นะคะเราจะพาไปดูที่ดินกันเนาะ ตรงนี้ถ้าเราตรงไปก็จะไปตรงที่ เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปถนนด้านหน้าค่ะแต่เราจะไปดูที่ดิน 454 ตารางวานะคะเข้ามาที่ Lakeside Lane 1นะคะซอย Lakeside Lane 1ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่ดินเปล่าที่สำหรับลูกค้าซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านในแบบฉบับของตัวเองค่ะเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้ก็สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ ข้างหน้านี่ก็กำลังก่อสร้างนะคะเห็นไหมคะแต่ละหลังก็จะมีพื้นที่มากกว่าแบบ มากกว่า2หรือ3งานเลยอะค่ะแต่ละหลังแต่ละหลังเนาะออกแบบเองสร้างเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมดีแล้วก็เพื่อนบ้าน ดีนะคะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเนาะ ไม่รบกวนซึ่งกันและกันนะคะไม่ได้จอดรถขวาง ไม่ได้จอดรถ ติดถนนมากนะขวางการจราจรนะคะเพราะว่าหนึ่งส่วนหนึ่งคือถนนกว้างอยู่แล้ว <laughs> นะคะ ก็บ้านข้างหน้าที่เป็นหลังคาสีเขียวตรงข้างหน้านี้นะคะ หลังนี้เราก็ขายอยู่นะคะ162ตารางวาค่ะหลังนี้นะคะนี่ ตรงนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะแต่ว่าใต้ถุนเปิดสูงนะคะหลังนี้เนาะ ด้านซ้ายเราก็ขายอยู่เหมือนกันแล้วก็เนี่ยค่ะที่ดินของเราเนี่ยอยู่ขวามือนะคะเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจอดรถก่อนเนาะ เนี่ยค่ะเราจอดฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ฝั่งข้างในก็จะเป็นที่ดินแปลงที่เราจะขายตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนที่จะออกด้านหน้าได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ แปลงนี้ ดีแค่ไหนเราไปดูกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อน เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนบ้านมา วิ่งออกกำลังกายผ่านเราอยู่เรื่อยๆนะคะเป็นระยะระยะเนาะ โอเคค่ะ ไปค่ะทุกคนไปดูกัน โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ด้านหน้าของแปลง ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่ก็คือด้านหน้าแปลงค่ะ นี่เราอยู่หน้าแปลงแล้ว ด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังเป็นคลองน้ำนะคะ นี่วันนี้นะฝนตกน้ำไหลแรงเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำไหลด้วย เผื่อท่านไหนชอบแบบ ธรรมชาติมากๆนะคะ พาไปดูกันโอเค เนี่ยค่ะ อันนี้คือถนนด้านหน้านะคะ ซึ่งฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่เปล่าเหมือนกันนะคะ เป็นที่เปล่า เราจะพาไปดูเนี่ยค่ะ ด้านในแปลงนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงมุมดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นภาพรวมของแปลงได้ชัดนะคะ อันนี้คือด้านในของแปลงนะคะ แปลงนี้จะมีลักษณะด้านหน้าจะกว้าง ด้านหลังจะแคบนะคะ ด้านหน้าที่กว้างเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็น ถนน เราให้ดูรอบๆกันเนาะเนี่ยค่ะ นี่คือด้านหน้าแปลงแล้วก็ยาวไปถึงกำแพงด้านหลังเลยค่ะเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ภายในก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงกลางก็จะเป็นแอ่งหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยเป็นน้ำให้ดูน้ำนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหมเอ่ยน้ำไหลเนี่ยค่ะ เป็นน้ำในน้ำที่เป็นคลองด้านข้าง ไหลแบบนี้เลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นถนนด้านหน้า ส่วนน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะไหลมาทางนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นลำรางสาธารณะนะคะ เป็นส่วนสาธารณะเนาะแล้วก็ไหลไปแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะมี ไหลแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นถนน หน้าแปลงเป็นแบบนี้เลยเนาะนี่มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะคะ นี่คือพื้นที่ 454 ตารางวานะคะ แบบนี้เลย นี่ จริงๆมันจะเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าด้านหลังแปลงอะค่ะ ก็จะเป็นแหล่งน้ำเหมือนกันนะคะ จะไม่ใช่สามเหลี่ยมนะเพราะด้านหลังก็จะมีทางตัดไปด้วยทางนึง ตัดส่วนที่เป็น เส้นตรงตรงที่เป็นแหล่งน้ำด้านหลังอะค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่กำลังสร้างบ้านสองชั้นเห็นไหมคะ แต่ละหลังอะเขาก็จะทำรั้วที่ค่อนข้างสูง ซึ่งจะทำให้แบบเขาก็จะมีความเป็นส่วนตัวส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนของเรา นอกจากตรงนี้จะเป็นถนนที่กว้างใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีไหลทางเหลืออีกประมาณเกือบ2 เมตรนะคะ ก่อนจะถึงหน้าแปลงอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ ก็จะมีนอกจากถนนกว้างก็จะมีไหลถนนอีกนะคะ ให้มีเว้นระยะไม่ให้มันชิดถนนมากนะคะ ดังนั้นถ้าเวลาที่เราแบบมีความจำเป็นที่ต้องจอดรถหน้าบ้าน ก็จะไม่ได้ขวางทางจราจรมากนักนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะทำให้แบบที่ดินในสนามกอล์ฟก็เป็นที่ดินที่ดูน่าอยู่นะคะ แบบนี้เลยเนาะ พื้นที่รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆอันนี้เป็น ด้วยความที่มันเป็นแอ่งหน่อยนึงเนาะแต่ไม่ได้มากอะค่ะ เราสร้างบ้านเราทำสูงขึ้นมาหน่อยหรือว่าจะปรับระดับให้มันเสมอกันก็ได้ หรือถ้าไม่ปรับก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่า ด้านข้างเป็นแหล่งน้ำก็คือเป็นคลองระบายน้ำอยู่แล้วนะคะ โอเค นะคะ นี่ก็คือเป็นพื้นที่โดยรอบของที่ดินในนี้นะคะ ดูถนนค่ะกว้างขวาง แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบสนใจที่ดินสำหรับทำบ้านหรือว่าจะซื้อเก็บเอาไว้นะคะ หากยังไม่ได้ทำอะไรก็ซื้อเก็บไว้เก๋ๆก็ดีอีกเหมือนกันนะคะ เป็นการลงทุนอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าราคาจะถูกกว่าแปลงอื่นๆนะคะ เพราะว่าแปลงอื่นๆเท่าที่เราสำรวจมาให้ อุ้ยขอโทษทีค่ะ เท่าที่เราสำรวจมาให้นะคะ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาท 25,000 ประมาณนี้ค่ะ ต่อแปลงนะคะ แต่ว่าแปลงนี้รวมๆแล้วก็เฉลี่ย 20,000 ไม่ถึง 21,000 นะคะ ต่อตารางวาถ้าเทียบแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเราซื้อตั้งแต่เราได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อนะคะ เพราะราคามันถูกกว่าราคาแปลงอื่นในนี้จริงๆจริงๆราคาของที่ดินแต่ละแปลงอะค่ะ ก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็น รูปแปลงทิศของหน้าแปลง พื้นที่บริเวณรอบๆอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญของราคาที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเร่งด่วนของเจ้าของที่ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งอย่างแปลงนี้ค่ะ ถามว่าเร่งด่วนไหมก็อยากขายแต่ว่าถ้าด้วยราคานี้ก็มั่นใจว่าราคาดีกว่าตลาดอยู่แล้ว ก็อยากให้ลูกค้าลองเข้ามาดูเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแต่มันเพียงแค่ข้อด้อยก็หน่อยหนึ่งก็คือมันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมสวยงาม มันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ ด้านเนี้ยจะเป็นแบบนี้แต่ว่าพื้นที่ถนนด้านหน้าก็มากกว่า 8 นะคะ แล้วก็ยังมีไหลถนนอีก ไหลถนนก็ประมาณมากกว่า 2 เมตร มีท่อระบายน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาก็พร้อมเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ บรรยากาศก็เป็นยังไงบ้างคะแทบไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะคะ ไม่ได้มีเสียงรถเร็วอะไรเลย เพราะว่าหน้าแปลงเนี่ยในเนี้ยก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ประมาณ 4-5 หลังที่อยู่ใกล้กันบริเวณใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามตอนนี้ก็ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่ ซึ่งเท่าที่เราสำรวจดูพื้นที่ด้านหน้าแปลง มีเนื้อที่อยู่ที่ 2 งานกับอีก 58 ตารางวา เขาตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 25,000 ขึ้นไปต่อตารางวานะคะ แต่ว่าแปลงของเขาก็ด้านข้างก็ติดลำน้ำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครมีงบที่ไม่ถึง 9 ล้านกว่าบาท ก็ลองมาดูแปลงที่เป็น 258 ตารางวาก็ได้ค่ะ แต่ว่าแปลงของเราเนี่ย ถ้าสมมุติซื้อไปทั้งแปลงค่ะ สามารถแบ่งครึ่งได้เลย สามารถแบ่งครึ่งในการที่จะแบบส่วนหนึ่งทำบ้านไว้ก่อน อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ขายก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการที่จะบริหารที่ดินที่มีอยู่ ให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ลองดูนะคะเผื่อท่านไหนที่ สนใจที่ดินในสนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็อยากเข้ามาดูในบรรยากาศภายใน สามารถเข้ามาดูได้ตลอดเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกในนี้ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในนี้ค่ะ สามารถเข้ามาจากประตูด้านหน้าจากถนนพลาหรือว่าจากถนนข้างสนามบินเข้ามาได้เลย วนรถดูรอบๆได้เลยค่ะ จะเห็นนะคะ ว่าบรรยากาศมันน่าอยู่ยังไงทำไมคนถึงยอมจ่ายแพง เพื่อเข้ามาอยู่ในสนามกอล์ฟนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบส่วนตัวนะคะ ที่แบบว่าเข้ามาก็จะสัมผัสได้ถึงความเป็นส่วนตัว ความโอ่อ่าของพื้นที่ภายใน และความสงบร่มรื่นของพื้นที่ภายในค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเราเรียกได้ว่าสภาพแวดล้อมมีผลต่อราคาจริงๆ เพราะว่าเขาสร้างสภาพแวดล้อมในนี้เพื่อสำหรับการอยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะสำหรับในสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะที่ดิน 454 ตารางวาค่ะ ราคาอยู่ที่9,200,000 บาทค่ะแปลงด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ของโพสต์เอาไว้ในคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะเผื่อท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ หรือว่าจะวนเข้ามาดูบรรยากาศภายในก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงขนาดอื่นๆในบ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะ ยินดีนำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ